เข้าสู่บทเรียนสุดท้ายกับ เอ็ม เจ กับ Farm Manager สองพันยี่สิบเอ็ด ในที่สุดครับ เราก็มาถึงบทเรียนสุดท้ายของเกมนี้แล้วนะ ตอนนี้ฟาร์มของผม ดู อย่างใหญ่ โปรดสังเกตเงินด้วยครับ หนึ่งจุดสี่ ล้านนะที่ผมสามารถทำได้ คือผมแปรรูปไอ้ตัวเนี้ยได้ไง ผมก็เลยได้เงินจากตรงเนี้ย การแปรรูปสำคัญครับ พยายามเอาวัตถุดิบ ทรัพยากรผลผลิตต่างๆของเราอะมาแปรรูป ราคามันจะสูงขึ้นทำนองนี้ครับ แล้วก็บทสุดท้ายที่ผมยังไม่ได้เริ่มสอน นั่นก็คือไอ้พวกนี้นั่นเอง นี่ไง เดี๋ยวผมจะมาลง detail ละเอียดเกี่ยวกับไอ้พวกนี้กันครับ ชึบ อันดับแรก ขอขายของก่อน ผมเก็บมาเดือนนึงอยากรู้ว่าขายเท่าไหร่ อันนี้ผมจะเก็บไว้แปรรูปเป็นชีสตัวนี้ มีทั้งหมด สองหมื่น โอ้โห อ๋อ สองพัน กิโลกรัม นึกว่า สองหมื่น นะ แล้วก็นมวัวครับ สี่หมื่นเจ็ดพัน เนี่ยครับ ไอ้นมวัว ถ้าเราไปแปรรูปเนาะ ลองคิดดูดิ มันน่าจะได้เยอะกว่านี้ไง นมวัวผมสามารถขายได้ โอ้โห ดูดิ สามแสนนะ เก็บเดือนเดียวเองนะ แล้วก็ไอ้พวกนี้ไม่สามารถแปรรูปได้ อาหารกระป๋อง สตรอเบอรี่ แล้วก็ไอ้ตรงนี้ ราสเบอรี่ สามารถแปรรูปได้ ปลาเนี่ยก็น่าสนครับ เอาไปเหมือนกับแช่แข็งแล้วก็ส่งออก ได้เงินเหมือนกันนะ ตอนนี้ไข่ไก่ราคาถูกสุดแล้ว เนี่ยในตลาดของผมอะ่ะ แล้วก็ปลา ชึบ โอเค ทั้งหมดที่ผมสามารถขายได้ครับ ประมาณนี้ อ๋อ นี่มีตัวนี้ด้วยนะ โอเค น้ำผึ้ง รวมๆก็คือทั้งหมดที่ผมได้ สี่แสนหกหมื่นสี่พัน ครับต่อเดือน ถ้าเราปูรากฐานมาดีแล้วอ่ะ ผมบอกแล้ว เกมมันจะฟลอร์และสนุกมากครับ <laughs> มันเล่นโคตรสนุกอ่ะ ถ้าเรามีฐานที่มั่นคงแล้วอย่างเงี้ย เราจะไม่มีปัญหาเรื่องนี้เลยครับ เก็บได้เรื่อยๆ ชิวๆ อะไรอย่างนี้เลยนะ นี่ สี่แสนเจ็ด ครับ อันนี้ยังไม่ได้รับไป โอเคมา ชึบ สวย แล้วก็ได้เงินคืนทั้งหมด สี่แสน ครับ เตรียมพร้อมสำหรับฟาร์มใหญ่ที่ผมทำไว้แล้ว เพราะว่าผมต้องการจะแปรรูปอีกโรงนึงไง เดี๋ยวพาไปดูโรงแปรรูปก่อนละกัน มันจะมีตัวนี้ นี่ ทำน้ำมันขาย เราต้องจ่าย ห้าแสน ครับ แล้วก็ per month สามร้อยเก้าสิบสอง กับไอตัวนี้อาหารแปรรูป ซึ่งไอตัวนี้ผมว่าน่าสนใจกว่านะ เราสามารถแปรรูปสตรอเบอรี่ แปรรูปปลาที่เราตกออกมาได้ พวกข้างบนนั่นแหละ เราก็ขยายฟาร์มปลาไปอีก อันนี้อยู่ที่ใครจะเล่นแบบไหนเลยครับ ถนัดทางไหนก็ไปเล่นสายนั้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมที่ผมคิดไว้นะ ผมว่าจะไปทำพวกนี้แหละ น้ำผลไม้อะไรอย่างเงี้ย น่าจะดีอะ แครอท หรือไม่ก็ไปทางนี้เลย บรรจุอาหารกระป๋อง แล้วก็เอาไปขาย เพราะว่าตรงเนี้ยผมสามารถทำได้อยู่ไง ไอ้พวกชีสไม่น่าจะได้ทำแล้ว คือได้ทำก็ไอ้นั่นแหละเนาะ ชีสของบัว เอาไปทำชีสตัวนั้นอ่ะ แล้วก็เหมือนกับทำเงินให้มันมากขึ้น ผมก็จะได้ตรงเนี้ยนมวัวมากขึ้นไง อาจจะได้มากกว่านี้ก็ได้ครับ สี่แสนอ่ะ โอเค เรียบร้อย ชึบ อันนี้กำลังปลูกอยู่ครับ ยังไม่เสร็จ มา เรามาลุยพวกนี้กันดีกว่า ชึบ ไอ้พวกนี้ครับ คือถ้าเราไม่มีเงินที่จะซื้อราคาเต็ม เหมือนไอ้ตัวเนี้ย มันจะ add-on อะน้อยหน่อยเห็นปะ มันจะได้แค่ทั้งหมด ห้า อันครับ ถ้าเราลงทุนในพวกนี้ ผมแนะนำแท็กเตอร์นี้ไปเลยดีกว่า เพราะดูดิ เขาสามารถใส่ add-on ได้เยอะ เราสามารถเหมือนกับฆ่าไอ้นี่ได้ครับ พวกวัชพืชอะไรอย่างนี้ แล้วก็สามารถที่จะปลูกได้ไวกับ add-on ที่มันมากขึ้นไง ไอ้พวกนี้สามารถเก็บเกี่ยวได้เลยทีเดียวครับ ส่วนไอ้ตรงนี้ที่เขาบอกว่าไอ้พวกนี้ user แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ กับ user ที่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเป็นของมือสองนั่นเอง ราคามันจะถูกลงครับ แต่ถ้าเราซื้อแบบ brand new นี่ซื้อของใหม่ ราคาก็อยู่ที่ หกหมื่น เห็นปะ แล้วถ้าเราเช่าไม่มีเงินแบบจ่าย หกหมื่น ในตอนนี้ ก็คือต้องเช่าครับ ยี่สิบสี่ เดือน ตกเดือนละประมาณ สองพันเจ็ดร้อย แต่ถ้าเรามีเงินแล้ว เกิน หกหมื่น แล้ว และจำเป็นที่ต้องงานใช้งานไอตัวนี้ ผมแนะนำให้ซื้อแบบนี้ไปเลยครับ หกหมื่น จึบ จบ เราก็ได้แท็กเตอร์ของเราแล้วนะตอนนี้ โอเคเดี๋ยวนะ อ๋อ มันต้องมีสต็อกสำหรับใส่ก่อนครับ โอเคมา ขอทำสต็อกก่อน จึ๊บ มันจะมีโรงจอดของเขาอยู่ ก็คือแบบนี้ แล้วก็อีกแบบหนึ่งครับ ซื้อให้หมดเลยเนาะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว นี่แบบนี้อันหนึ่งครับ จะเป็นแบบที่จอด ไอ้พวกแท็กเตอร์เราทั้งหลาย เครื่องอำนวยความสะดวกอะไรอย่างนี้ มันจะดี มันจะดี เอ้า ทำไมไฟไม่ถึงอ่ะ อยู่แค่นี้ไหน ดูมัน ก็ถึงนี่ ใช่เรื่องไหมเนี่ย คือไอ้พวกนี้ครับ เราต้องดูค่าใช้จ่าย monthly ของเราก่อน คือถ้า monthly ของเราอ่ะ มันเนี่ย เหมือนผมอย่างเงี้ย หนึ่งแสนเก้าหมื่น เห็นป่ะ แต่ถ้าเรายังไม่สามารถทำเงินได้ถึง หนึ่งแสนเก้าหมื่น หรือมากกว่านี้ เรายังซื้อไอ้พวกนี้ไม่ได้หรอกครับ ถ้ายิ่งเช่าอ่ะ เราต้องบวกไอ้พวกนี้ไปด้วยครับ ซึ่งมันจะราคาบวกไปอีกประมาณ สามสี่ พันเลยนะ เพราะฉะนั้นต้องคิดดีๆก่อนครับ ก่อนจะซื้อพวกนี้ แต่ถ้าเรามีเงินแล้วซื้อสดไปเลย ซื้อมือหนึ่ง brand new ดีกว่านะ ใครก็ไปซื้อมือสองกันได้ ใช่เรื่องไหมเนี่ย เราเอามาทำ business เราไม่ได้เอามือสองมาขายต่อ โอเค แล้วก็รอตรงนี้เสร็จก่อนครับ อยากทำไหมเนี่ย งานแปรรูปมากเลยอะ <laughs> ทำตรงนี้เนาะ อีกสักอันนึงอะ มันจะมีโรงงานแปรรูปอยู่ไง ไอ้พวกน้ำมันผมยังไม่ได้ทำครับ เพราะผมคิดว่าผมจะปลูกไอ้พวกนั้นแหละ ทำอาหารกระป๋องเพิ่มเติมไป เดี๋ยวขอดูก่อนแล้วกันครับ ว่าผมจะไปทางไหนดีอะ ชึบ เดี๋ยวนะ แปรรูปใช่ไหม มันก็มีอันนี้แหละครับที่สามารถทำได้ ทำน้ำมันอะไรอย่างเงี้ย แต่น้ำมันไม่น่าจะแพงนะ เดี๋ยวผมพาไปดูก็ได้ในตลาด ชึบ น้ำมันเป็นไอ้นี่ นี่ น้ำมัน sunflower เมล็ดทานตะวัน ราคาก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ อันนี้ราคาซื้อนะ ไม่ใช่ราคาขาย ถ้าผมขายไปทั้งหมด หนึ่งพัน ใช่ไหม ก็จะตกที่ สองหมื่น เห็นปะ แต่ถ้าเป็นอาหารแช่แข็ง เดี๋ยวพาไปดู ผมรู้สึกว่าอาหารแช่แข็งมันคุ้มกว่าไง ไอ้พวกปลาแช่แข็งพวกอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย เห็นปลาปลาแช่แข็ง โอเค เดี๋ยวนะชึบ อันนี้ไม่ใช่ออร์แกนิก ผมเน้นออร์แกนิกครับ หนึ่งพัน เนี่ยหกหมื่น อาหารแช่แข็งจะราคาสูงไง แล้วเราก็ทำไอ้สตรอเบอรี่เพิ่มได้ ถ้าเราปลูกสตรอเบอรี่แล้วเงี้ยครับ เราก็ทำสตรอเบอรี่เห็นป่ะราคาจะสูงกว่า เพราะฉะนั้นผมว่าเราไปปลูกแบบพวกสตรอเบอรี่พวกอะไรอย่างงี้ดีกว่าเนาะ โอเคมา เอามาซื้อเครื่องจักรกันก่อน เล่นรุ่น top ไปเลยนายเพื่อความแจ่ม เอาแบบ brand new แล้วก็ซื้อไปเลย หกหมื่น ยอมกัดฟันในการซื้อ อ๋อ นี่ลงได้ห้าเลยครับ หกอันน่ะ โคตรโหด โอเค มานาย ได้แล้ว เราก็ได้เครื่องจักรของเราแล้วครับ คราวนี้ถ้าเราอยากจะ add add-on ไปก็สามารถทำได้ repark ก็ได้ครับ ก็คือไปไว้ที่อื่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สามารถขายได้ด้วยป่ะ มือหนึ่ง ไอ้พวกนั้นมันจะเป็นโรงซ่อมครับ เนี่ย ไอ้ตรงนี้นะ เราสามารถซ่อมได้หรือเปล่า เดี๋ยวผมขอดูก่อน มันมีแค่นี้ครับสองอัน ตัวนี้จะสามารถซ่อมได้ ทำนองนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้นั่นก็จะเป็นที่จอดปกติครับ เอาไว้ใส่ add-on อะไรอย่างเงี้ย โอเคมา เรามาลองปลูกผักกันดูครับ วันที่สิบเอง ไอ้นั่นผมยังไม่เสร็จเลยใช่ไหม research ผมอะโคตรเซ็ง อีกหน่อยหนึ่งครับ ผมเน้นทางนี้แล้วไง เอาแบบเกรด rare ของ production เรา เราจะได้ขายในราคาสูง เน้นแบบ money อะ It's just business โอเคมาหนึ่งแปลงก่อน ผมอยากรู้ว่ามันทำยังไงไง เอาเป็นไอตัวนี้ครับอ่ะฮะ แล้วก็สิ่งที่ผมต้องการจะปลูก ก็คือแปรรูปอาหารกระป๋อง หรือไม่ก็ทำแบบ feed น่าจะดี ถ้า feed ก็ต้องเป็นสตรอเบอรี่ไหมเล่นทางเดิมดีกว่า ผมว่าน่าจะดีอะสตรอเบอรี่ผมเยอะครับ ผมสามารถเก็งไว้ได้เยอะแล้วไงราสเบอร์รี่อ่ะราสเบอร์รี่ก่อน แล้วรอดูครับว่ามันต้องใช้เครื่องจักรอะไรมั่ง เรามีนี่แล้วครับ นี่ add-on ต้องซื้อใช่ไหมโอเค นี่ไง คือเราซื้ออย่างเดียวไม่ได้ครับ เราต้องซื้อ add-on ด้วยทำนองนี้ ราคาก็จะถูกหน่อยครับชึบซื้อไปเลย นี่ เอาใส่พักเก้งไว้อ่ะฮะ ไม่ใช่ว่าเราซื้อเครื่องจักรแล้วเราสามารถใช้งานได้เลยไม่ใช่นะครับ เราต้องซื้อ add-on ของเครื่องจักรเขาด้วยนะ ในการทำงานนะเราก็ต้องคอยมาดูไอ้ฟาร์มตัวนี้ แล้วก็จำนวนคนงานเห็นปะใช้แค่คนเดียวอะต่อหนึ่งแปลงอะคุ้มกว่าแบบอย่างเงี้ย สมมุติถ้าผมทำแปลงใหญ่อันนี้อยู่ใช่ไหมราสเบอร์รี่นี่ คนงานแบบห้าหกคนมันไม่คุ้มไง ถ้ามีเงินทุนนะครับ ผมว่าอย่างเงี้ยคุ้มกว่า เพราะเขาใช้แค่คนเดียวในการทำงาน แล้วก็ add-on เราก็ซื้อได้เรื่อยๆทำนองนี้ ถ้าเขาต้องการอะไรก็ซื้อไปให้ครบทำนองนี้ไง อันนี้จะเป็นเก็บเกี่ยวเนาะอ่าใช่ โอเค ได้แล้ว เราได้เครื่องจักรหนึ่งอันกับเงินที่เหลืออยู่ล้านแปด คือเราไม่ต้องเสียแล้วครับ เพราะเราซื้อมาแบบ brand new เลยไง ไม่จำเป็นต้องจ่าย monthly โอเคมา แล้วอีกแปลงหนึ่ง เอาให้ที่มันถูกลงหน่อยครับ เฮ้ย อันนั้นมันต้องเท่าไหร่ หกหมื่นแพงโคตร แต่ add-on เขาเยอะเนาะ โคตรแจ่มอะ อันนี้ก็น่าจะไถได้หรือเปล่า มันมีเครื่องไถอยู่นะนายอะโอเคลองดูสิ ไม่เป็นไรครับ ถ้ามันขายไม่ได้ก็ขายทิ้งไปชึบ นี่ไงไปแล้วไปแล้ว น่ารักอ่ะนาย โอเคมาแล้วก็อีกแปลงหนึ่งครับ อีกแปลงหนึ่งผมจะทำไอ้เก็บไว้ฟรีละกัน ก็คือไอ้ตัวนี้ นี่ อันนี้นะ สวยๆ ฮะ เดี๋ยว มาแล้วก็ดูครับว่าเราต้องการใช้อะไรมั่ง อ๋อ มันใช้สีน้ำเงินครับ กับไอ้นี่เท่านั้น แสดงว่านั้นมันสำหรับไอ้นี่ สำหรับเหมือนกับไม้ยืนต้นปะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ไอ้ตัวเนี้ย ตัวแดงเนี่ย นี่ไง ตัวแดงเอาไว้เหมือนกับ พวกไม้ยืนต้น นี่ไง ไอ้นี่ก็ได้นี่นาย ทำไมอันนี้ไม่ได้ฮะ มันให้แค่สีไอ้นี่ครับ สีฟ้ารุ่นแรกแท็กเตอร์กับสีเขียว นี่ไงบาร์โคตรไวดูดิ แจ่มๆมาเนาะ งั้นผมก็ซื้อไว้สามคันเลย เงินมีกลัวอะไร ซื้อสดไปเลยครับ ถ้ามันเสียเราก็ต้องมาซ่อมด้วยใช่ไหมเนี่ย นายสุดเศร้า แล้วก็มีทั้งหมดสาม brand new นี้ แท็กเตอร์ทั้งหมดสามคันด้วย อ่า แท็บ แล้วก็ใช้เลือกรุ่นนี้ครับ แล้วก็ที่ต้องการก็คือคันไถ ต้องมีคันไถอีกอันหนึ่ง ต้องซื้อใหม่ใช่ไหมเนี่ย อันนี้มันมีแค่อันเดียวอ่ะ ผมซื้อเพิ่มดีกว่า ได้ไหมนาย add-on อะ ทำไมไม่ให้ผมซื้อ add-on นะ โอเคมา add-on มันไม่แพงครับ มันห้าร้อยเอง ไม่เท่าไหร่ ซื้อ add-on เก็บไว้เยอะๆ ที่เราต้องใช้งานอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย แล้วเขาก็บอกครับ ว่าเขาต้องการอะไรต่อไปแล้วตอนนี้เห็นปะ นี่ เราก็ดูว่าเขาต้องการอะไร เอสเทอร์ มา เราก็ต้องไปซื้อ add-on เขา มันจะเป็นหนัก add-on เนี่ยแหละเนาะดูท่าแล้ว เอสเทอร์ ใช่ไหม ชึบ นี่ตัวนี้ ผมก็ไม่รู้อ่ะ ผมไม่รู้เกี่ยวกับเครื่องจักรเลยครับ ไอ้พวกเครื่องจักรฟาร์มอะไรเงี้ย ผมไม่รู้เลยนะ อันนี้ sorry มาอีกอันนึง โอเค แต่เขาใช้แป๊บเดียวครับ แล้วเขาก็เอามาคืนไง เราก็ต้องมีอันนี้เยอะๆ เอาไว้เก็บสต็อกเราอย่างนี้ โอเค นี่ใช้งานได้แล้ว อันนี้เริ่มทำงานแล้ว ที่จริงซื้อไว้อย่างละอันก็ได้เนาะ เพราะเขาแบบทำงานแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วอ่ะ ดูดูลากไปแล้ว อันนี้ก็ขายทิ้งไปก็ได้ครับเนี่ย ไม่ได้ใช้แล้ว ใช้แค่อันเดียวไง เพราะเขาสลับสลับกันทำงาน มันทำงานแป๊บเดียวมันก็เสร็จแล้วอ่ะ มันไม่ได้ทำงานนานขนาดนั้นอ่ะ โหดูคนข้างบนดิ เฮ้ยแต่อันเนี้ยแป๊บเดียวเนาะชิลแหละ ทำงานแค่ชิล พวกนายอ่ะ อ่า ต่อไปขั้นที่สามคืออะไร เดี๋ยวผมรอดูก่อน ตอนนี้ขั้นที่สองกำลังเริ่มงานครับ นี่ไง เขากำลังเดินทางอยู่ ไม่รู้อยู่ตรงไหนครับ เขาไม่ชี้อ่านมาแล้วยังไงยังไง อันนี้รถแบบสวยๆครับ ชิวๆนี่นี่โคตรเท่เนาะ โคตรเจ๋งอ่ะสีแดงก็ได้นาย โอเค งั้นผมก็อีกแปลงนึงเลยครับ อันนี้เอาไว้ไอ้นั่น frozen งาน frozen ผม frozen อันนี้ก็เป็นสต็อกไอ้นี่ไหม ไอ้พวกสตรอเบอรี่พวกอะไรอย่างงี้น่าจะดีไง เพราะผมก็ทำแค่นี้แหละครับ ผมจะไม่เน้นห่างไกลอะ เน้นที่มันเหมือนกับคนละอย่างกัน เพราะผมจะไม่มีทุนที่จะสร้างแบบกระจายกระจายไง สตรอเบอรี่ อันนั้นปลูกอะไรไปนายเดี๋ยวนะ นี่สตรอเบอรี่ โอเค ชึบ อ่ะฮะ เอาสำหรับให้สัตว์เรากินบ้างดีกว่าไหม น่าจะดีเนาะ เพราะเราไม่ต้องซื้อ แต่ผมก็ไม่ได้ซื้อเพิ่มเลยนะครับ เนี่ย ที่ผมปลูกไว้ตรงเนี้ย คือเขาไม่ต้องไปไอ้รับซื้อเพิ่มมาเลยไง เขาก็กินได้ชิวๆ ชิวๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ เลยอย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่าผมต้องซื้อบ่อยๆ ไม่ใช่เลยนะ อันนี้คือราสเบอร์รี่ไม่พอครับเนี่ย ผมเริ่มปลูกราสเบอร์รี่ไปแล้วนี่ เอา frozen อีกสักอันแล้วกัน โอเค เอาเป็นไอ้ตรงนี้แหละ แล้วก็ข้างบนก็เป็นราสเบอร์รี่ จะได้เหมือนเหมือนกัน สวยๆ เอ้า ไม่เท่ากันใช่ไหมนายสุดเศร้าใจเลย <laughs> นึกว่ามันเท่ากันไม่ใช่นี่หว่า อันนี้เป็นราสเบอร์รี่ โอเค เอ้า ไม่มี machine เหรอ อ๋อ เครื่องจักรใช้งานอยู่ครับ แล้วก็ต่อไปที่เขาต้องการ ก็คือเป็นตัวนี้ โมโนรี่ โอเค ผมว่าเราควรซื้อ add-on ให้หมดเลยเนาะ มันมีแบบเลือก add-on ไหมอะ โมโนรี่ อืม นี่ไงตัวนี้ ชึบ ซื้อ add-on มันไม่แพงแล้วครับ ซื้อไปเลย ยาวๆ นี่ รถก็สามคันก็พอครับ รถแทรกเตอร์เรานะ เพราะเขาก็ยังไงเขาก็สุ่มทำงานกันอยู่แล้วเนี่ย เขาก็ทำงานได้เรื่อยๆ ชิวๆ อะไรอย่างนี้ เห็นปะเขาก็ทำงานได้เรื่อยๆ เรื่อยๆ ไง แต่เขาต้องใช้รถไอ้นั่นครับ ทีละคันสองคัน มันอยู่ที่คนนั่นแหละเนาะ ถ้าคนเรามาทำงานแล้วเราเขาก็ต้องไปเอาไอ้ตรงนี้ก่อน ที่จริงไอ้ตัวนี้ควรมาไว้แถบๆนี้นะ โอเคเอาใหม่ มันต้องอยู่ใกล้ๆตรงนี้ครับ <laughs> เพราะว่าเขาจะได้ไม่ต้องเดินทางไกลไง แล้วเราก็เลือก add-on มาไว้แถบนี้ให้หมดทำนองนี้ มา สร้างใหม่ลบใหม่ได้ครับ มีปัญหา เงินมีเงินมี เงินเตรียมความพร้อมไปแล้ว โอเค เฮ้ยชอบอ่ะ พอเงินมันฟลอร์แล้วมันชิลโคตรเลย เกมสนุกขึ้นเลยอ่ะ ดีแล้วแหละที่ผมปูพื้นฐานมาดีครับ ถ้าปูพื้นฐานไม่ดีนี่จบสิ้นเลยทีเดียว repack มาไว้ทางนี้ โอเค แล้วนี่ก็ลบทิ้งไปครับ ไม่ได้ใช้ เอ้า อ๋อเขากำลังไปไอ้นั่นอยู่ ไปทำข้างบนอยู่ ตรงนี้ก็จะมีสองมีอ่ะไอ้ตรงนี้ใช้ไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยนาย อุตส่าห์ซื้อมาเปลืองเงินนะเนี่ย สุดเศร้า ดูดิ ถางกันสนุกสนาน อันนี้คือเริ่มอันนี้แล้วครับ หว่านเมล็ดแล้ว ต้องใช้ตัวนี้สีเขียว รถอยู่ไหนเนี่ย รถหาย เอานี่ไง ฮะ เราต้องไปรับของมาครับ เพราะมัน storage มันอยู่ข้างบนตรงนู้น นี่ น่าใช่นะ เราต้องทำ storage ให้ใกล้ๆตรงนี้เนาะ แล้วเวลาเขารับของเขาจะได้ทำงานง่ายๆ อันนี้ storage เขาอยู่ไกลไง ก็เลยเดินทางนานหน่อย ไม่ใช่อะไร งั้นนะผมซื้อนี่อีกคันหนึ่งครับ สีฟ้า เขาได้ทำงานกันชิวๆเพลินๆได้ แล้วก็เอาสีเขียวออกเนาะ สีเขียวไม่ได้ใช้งาน <laughs> ไอตัวนี้สีเขียวไม่ได้ครับ มันต้องเป็นสีฟ้าหรือสีแดงไง แท็กเตอร์สีเขียวมันน่าจะเอาไว้ทำอะไรวะ เราขอดูดิ งง สีเขียว ไม้ยืนต้น นี่ไงเขาบอกอยู่ไม้ยืนต้นครับ พวกไม้ยืนต้นอะไรเงี้ย นี่ไงมาแล้วมาแล้วโอ้ยหว่านเมล็ดแบบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้มา repack ก่อน เอา repack ไม่ได้วะ อันนี้ขายแล้วครับ ไปเอารุ่นสีฟ้าเนาะ หรือไม่ก็สีแดงก็ได้ แต่ผมว่าแนะนำให้ซื้อสีฟ้าไปเลยดีกว่าไง เพราะว่าสีฟ้ามันไอ้นี่ครับ มันดีกว่า มันลง add-on ได้เยอะ <laughs> เนี่ยเห็นปะ add-on เขาแน่นๆเลยอะ เอาไว้ไอ้นี่ garage สอง จึ๊บ นี่จะได้ใกล้ๆที่ทำงานนาย เดี๋ยวค่อยสับเปลี่ยนครับ มาแล้วสีแดงแว้นมาเลย แว้นมาแต่ไกล เอ้า กดไม่ได้วะ เขาอาจจะกำลังเปลี่ยนของอยู่ แล้วก็ซอเอใช่ไหมโหลงทุนเยอะครับ หลายตังอยู่ทำเป็นเล่น <laughs> ดูดีๆก่อนนะ ก่อนมาทำไอ้ตัวเนี้ย โคตรหลายตังอะ แต่มันก็คุ้มค่าครับ ผมพูดเลย คุ้มค่ากับเงินที่เราลงทุนนะ เพราะดูดิ ความไวกับจำนวนพนักงานที่ใช้อ่ะ มันต่างกันแบบ มโหฬารมากครับ ลงไม่ได้แล้วว่าน้ำมันได้แค่ตรงนั้นอะ เราต้องขยายทางนี้ แล้วก็ลงน้ำข้างบนตรงนี้ เดี๋ยวค่อยทำแล้วกัน อันนี้รีแพ็กมาไว้ฝั่งนี้ โอเค แล้วก็ไอตัวนี้มาไว้ฝั่งนี้ จะได้ทำงานง่ายๆ การพวกนาย อันนี้ยังใช้งานไม่ได้ มีใครทำงานอยู่ มีทั้งหมดกี่คันเนี่ย สามคัน นี่ไง ต้องใส่อันหนึ่งเนาะ จะได้แจ่มๆไง ผมต้องย้ายอันเนี้ย หนุกดีอะ มาใช้ระบบไอ้เนี่ย ระบบเครื่องจักรแล้วมัน ชิวๆเพลินๆเลยทีเดียว แต่มันก็ลงไม่ได้ครับ มันติด มันลงได้แค่นั้นแหละ อาจจะต้องทำถนนเยอะนี่ไงเขายกมาแล้ว เห็นป่ะ อีกคันหนึ่งมีคนใช้งานไหมนาย กำลังไปเอาของอยู่ แล้วก็ไออันนี้ อันนี้ขาดอะไร เอ้าอันนี้ต้องใช้สีเขียวเหรอ อ๋อ ต้องใช้นั่นครับ Easter โอเคมา เดี๋ยวดูก่อน add on อี เอส นี่ แสดงว่าผมซื้อไปอันเดียวใช่ไหม โอเค พักสาม เฮ้ อ่านแล้ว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 มีเยอะแล้วพวกนายอะ เอามาไว้ทางนี้ให้หมดนาย จะได้ใช้งานกันทีเดียว ไม่ต้องเดินทางไกล เพราะเขาต้องเข้าไปจอดข้างใน เครีแพ็กมาทางฝั่งนี้ อันนี้ก็ลบไปครับ ชึบ ลบไป ได้ไหม ไม่ได้ เขาไปหว่านข้างบนอยู่ไง แล้วก็ของต่อไปครับ มันจะเป็นลำดับประมาณนี้แหละ เราต้องซื้อให้ครบ add-on อะ โอเค Planter ชึบ Planter ตัวนี้ อ๋อ นี่มันฝรั่งเหรอ plant มันฝรั่งได้ด้วย โคตรเท่ สบายแล้วพวกนายอะ ใช้เครื่องจักรกันสนุกสนาน เฮฮาปาร์ตี้เลยทีเดียว เอาไปข้างบน จะได้รู้ว่าควรทำอะไรมั่ง ทำให้เหมือนเหมือนกันอะเนาะ น่าจะดีไง เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าควรทำแบบไหนก่อน ซื้อแบบไหนที่หลังอะไรอย่างนี้ น่าจะแจ่ม อันนี้เขาต้องเอาไปเก็บตรงนี้ครับ แล้วเดี๋ยวผมค่อยย้ายมาโยกมาไว้ฝั่งนี้ ตอนนี้ก็มีแท็กเตอร์ทั้งหมดสามคันครับ ราคาแบบสูงไฮโซเลยทีเดียว เดี๋ยวนะ รายเดือนมายัง เอ้า เชบ โอ้โห อีกหน่อยได้เอง ได้ rare แล้ว รายเดือนยังไม่มาครับ อันนี้ค่าแท็กเตอร์ผม เดี๋ยวรอเดือนนี้ก่อนว่าโดนไปเท่าไหร่ ให้เขาไปเก็บตรงนั้นก่อนนะ เฮ้ เดี๋ยว ขนของกันสนุกเลยอะ รถน่ารักดีเนาะ ดูใกล้ๆดิ นี่ไงเขาเอามาเก็บแล้ว โอเค แล้วก็โยกไป ไม่ได้อะ เหมือนก็ต้องใช้ทำงานกันอยู่หรือเปล่า เราต้องซ่อมแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่ามันอยู่ถาวรนะเนี่ย ถ้าเขาเสียก็คือต้อง renovate ใช่ไหม เอาไปซ่อมอะไรอย่างเงี้ยใหม่ก่อน ถึงจะเอากลับมาใช้ brand new ได้นะ อันนี้ขาดเลย อีสตรอส ฮะ อ๋อ มันเครื่องจักรมันไม่พอครับ มันมีอยู่แค่สามเครื่อง อีกเครื่องนึงไปเก็บของข้างบนตรงนู้นด้วย โอเค Research สวย ผม research ก็ประมาณนี้แหละเนี่ย เห็นป่ะ เริ่มครบแล้ว มีเงินมันไวแล้วครับ อันนี้ก็ research ไปแล้ว Summer โอเค Unlock level สาม มันจะมีเหมือนกับลดไอ้นั่นนะครับ ลดราคากับเพิ่มราคาขายเราอยู่อะอยู่ไหนวะ มันต้องเหมือนกับ research ไปเรื่อยๆเรื่อยๆก่อนไง ไม่ใช่ อันนี้ S Cross Farm Building อันนี้เพิ่มมานั่นครับ strength ของคนงานเรานะ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย โคตรโหด คนงานเราจะอึดสุดอะ เอ้า ไอ้นั่นอยู่ไหนอะ เพิ่มราคาขายตลาด ผมเห็นแวบๆอยู่นะ ไอ้นี่ลดราคาของเครื่องจักร machine ลงครับ สิบเปอร์เซ็นต์ คือถ้ามันแบบไม่ได้แบบมีเงินเยอะอะ เอาอันนี้ก่อนก็ได้ครับ research อันนี้ไปก่อน เราจะได้ซื้อราคาถูกลงอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีเพิ่มราคาตลาดเหรอ เดี๋ยวผมหาก่อนนะ <laughs> อยู่ไหนวะเนี่ย เนี่ยครับ เพิ่มราคาตลาด ราคาแบบต่ำสุดเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เราต้อง research ไอ้พวกนี้มา ฟึบ ยาวมาเลย โอเค งั้นก็ research นี้ไปก่อน สวย จะสิ้นเดือนแล้วพวกนาย โอเค repack ก่อน ผมจะได้ลบทางนี้ มันไม่สวย จึ๊บ อ่ะฮะ เฮ้ย น่ารักดีอะ ผมน่าจะเริ่มทำตั้งแต่นี้ตั้งแต่แรกเนาะ เครื่องจักรของผมว่า น่ารักสุดทั้งหนูอะ ดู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  คันจะปุ๊ก คันแบบน่ารักน่ารัก โอเค ผมจะเอาให้เสร็จครับ นี่ไง เสร็จแล้ว อันสุดท้ายก็คือการเหมือนกับรดน้ำ อ๋อ นี่วางเมล็ด วางเมล็ด ดูดูดู ตึบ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  โคตรได้ โคตรเท่เลย โคตรแจ่ม ใช้คนกี่คน เหมือนกับเขาเอาคนมา ผมไม่ได้ตั้งคนไว้นะครับ ต้องมีทั้งหมดสามคนในการดูแลตรงนี้นะ อ๋อ อันนี้เขาต้องใช้ทั้งหมดประมาณห้าคนเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เห็นปะ แต่ถ้าอันนี้จะใช้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ คน แล้วก็แท็กเตอร์แทนหนึ่ง ทำนองนี้ แต่อันนี้มันอันใหญ่ไง ถ้าให้คนมาทำงานผมว่าชาติหนึ่งจะเสร็จไหม แปลงนี้มันแปลงเล็กครับ มันแป๊บเดียวเนี่ย แต่ถ้าแปลงเนี้ยดูดิ กว่าจะหว่านเมล็ดเสร็จ กว่าจะเจาะทีละอัน ทีละอัน วางเมล็ด ผมว่ามันช้าครับ เล่นอย่างนี้ดีกว่าไง โอเคไป ดู add-on ให้หมด ที่ผมยังไม่ได้ซื้อนะ ชึบ เรายังขาดนี้อยู่ครับ อันนี้เหมือนกับรดน้ำชัวร์ สเปรย์ อันนี้คอยสเปรย์ แล้วก็ตัวเก็บเกี่ยว ขาดทั้งหมดสามอันครับ มาซื้อให้หมด ชึบ สเปรย์ นะฮะ นี่ สเปรย์ ตัวนี้คอยเหมือนกับกำจัดวัชพืช ซื้อสด ซื้อสด เงินมี อย่าไปกลัวนาย เพื่อความแจ่ม ชึบ มา เราก็ได้ สเปรย์ แล้ว ต่อไป ตัวนี้ ตัวรดน้ำครับ นะฮะ นี่ สามพันห้า โอ้ยสบายผมว่าถ้าเริ่มต้น beginning อยากแบบ เล่นชิวๆสนุกสนุกเงี้ย อย่างนี้ก็ได้ครับ มันก็ได้อยู่นะ คือมันจะไปหนักไอ้ตรงตัวแท็กเตอร์แหละเนาะราคาสูงไง แต่ถ้าเราซื้อแท็กเตอร์ได้แล้วอ่ะ ผมว่าสบาย ชิวๆอยู่ ชึบ ตัวนี้ครบ ผมก็มี add-on ทุกอย่างที่เขาต้องการแล้วนะ นี่ สวยเลย ครบครับ ในที่สุดบทเรียนของผมก็ผ่านไปได้ด้วยดี เขาทำงานไวแล้ว สามารถรดน้ำต้นไม้ได้ ตอนนี้มันอยู่ในไอ้นั่นครับ สเปรย์และ การสเปรย์ไง เราก็ใช้ตรงเนี้ย ตัวนี้คอยสเปรย์ ไอ้พวกนี้ได้ทำนองนี้ แต่แท็กเตอร์ต้องเยอะกว่านี้ครับ ถ้าผมปลูกสี่แปลงอ่ะ ต้องมีสักสามคัน หรือสี่คันอะไรอย่างเงี้ย เขาจะคอยช่วยแปลงละคัน แปลงละคันอะไรอย่างงี้ เราก็ต้องดูด้วยนะครับ ว่าเขาใช้เหมือนกับแท็กเตอร์ตัวไหน เหมือนอย่างเงี้ย ต้องใช้สีน้ำเงินแน่นอน เพราะเขาจะใส่ add-on ได้เยอะ เห็นปะ สีแดงอ่ะ ไม่ได้ใช้เลยครับ เนี่ย ผมต้องซื้อสีน้ำเงินอย่างเดียวเลย เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนคันสุดท้ายกัน คันนี้ คันสีแดงเนี่ย ไม่ได้ใช้ครับ เราไปซื้อคันน้ำเงินเลย อิสตอร์ อิสตอร์เหรอ อิสตอร์แท็กเตอร์ เป็นแท็กเตอร์แบบ มหาโหดรุ่นใหญ่ของเรา โอเค เรียบร้อย สำหรับบทเรียนต่างๆของเกม Farm Manager สองพันยี่สิบเอ็ด มาถึงบทสุดท้ายเรียบร้อยครับ สมบูรณ์แบบ ที่เหลือก็คือแล้วแต่อยากจะเล่นเลยครับ อยากจะไปขยายฟาร์มโค อยากจะไปทำอาหารฟีดอะไรก็ว่าไปนะ แล้วแต่เราเลยครับ มันไปได้เหมือนกับเรื่อยๆ ชิวๆแล้ว เอ้าพัง ซ่อม อ่ะฮะ ก็เสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับ Farm Manager สองพันยี่สิบเอ็ด ผมจะทำเหมือนกับแนวทางไง ที่เหลือก็คือการเล่นต่อกันเองครับ ผมว่าการเล่นอ่ะ สนุกกว่านะ ลองไปเล่นกันดูครับ มันเพลินๆอยู่นะ เพราะฉะนั้นก็จบบทเรียนเรียบร้อย เราได้ทุกสิ่งในเกมนี้แล้ว สุดยอด เฮ้ย ชอบแท็กเตอร์เนาะ แล้วก็มาเจอกันต่อซีรีส์หน้า ดูก่อนนะครับว่าจะเป็นเกมอะไรดี ผมจะหาเกมที่ผมอยากเล่นนั่นแหละ มันจะได้แบบชิลๆเพลินๆไง เล่นสนุกๆอะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะเอามาลง YouTube ครับ แต่ถ้าอยากดูไลฟ์ก็ Twitch Twitch ผมจะไลฟ์เรื่อยๆนะ ไลฟ์เพลินๆอะไรอย่างเงี้ย เกมพวก Genshin พวกอะไรอย่างเงี้ยแหละที่เล่นแบบฟาร์มๆอ่ะ ผมจะไปไลฟ์ Twitch แทนครับ YouTube ก็จะเป็นเหมือนกับอัปโหลดวิดีโอที่ผมอยากเล่นเกมที่ผมอยากเล่นนะ ไงก็ฝากติดตาม Twitch ผมด้วยนะครับ วันนี้จบเรียบร้อยแล้ว ไปแล้วครับผม อะไรอะนาย ใจเย็นดิ รถกำลังขนส่งของ <laughs> รถมีน้อยคันเนี่ยนาย สุดเศร้ามาก